สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูปากเป็ดทอดมาฝากกันสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มีนี่เลยค่ะ ปากเป็ดค่ะวันนี้เราซื้อมา1กิโลกรัมค่ะ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย นี่ก็จะเป็นกระเทียมกับรากผักชีโขลกรวมกันค่ะ พริกไทยป่น โซดา ก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปหั่นปากเป็ดแล้วก็ล้างปากเป็ดกันก่อนเลยค่ะวันนี้เรามีวิธีการล้างปากเป็ดมาฝากกันด้วยค่ะ ปากเป็ดที่เราซื้อมานะคะเขาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่งกันค่ะ ผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะเวลาทานจะได้ทานง่ายๆเดี๋ยวเรามาทำส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะหลังจากที่เราหั่นปากเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาล้างปากเป็ดกันค่ะ ปากเป็ดเขาจะค่อนข้างมีกลิ่นแรงเดี๋ยวเราเคล้าด้วยเกลือก่อนค่ะ เขาจะมีเมือกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราล้างผ่านน้ำ เราล้างด้วยน้ำสะอาดกันค่ะ เราเทน้ำออกค่ะ เราล้างด้วยน้ำโซดานะคะเพื่อให้เมือกที่ติดอยู่ที่ตัวเป็ดนั้นหลุดออกแล้วก็คราบเลือด ตอนนี้ล้างน้ำใสแล้วค่ะน้ำไม่เป็นสีเลือดแล้ว ปากเป็ดก็ไม่เป็นเมือกด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวไปเตรียมหมักกันเลย มาเริ่มหมักกันเลยค่ะ กระเทียมกับรากผักชี ซอสหอย ซอสปรุงรส ใส่3ช้อน ผงปรุงรส ติดปลายช้อนค่ะ น้ำตาลทรายใส่น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ พริกไทยป่นตามชอบเลยค่ะ เพื่อนๆลองชิมรสชาติก่อนนะคะก่อนที่เราจะนำปากเป็ดลงไปคลุก ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะเรานำปากเป็ดลงไปคลุกเลยค่ะ เรานำปากเป็ดนะคะ เราคลุกเคล้าส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะทอดปากเป็ดเนี่ยต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะแต่น้ำมันจะเหลือจากการทอดเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ทอดปลาได้อีก 1-2 ครั้งนะคะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะแล้วค่อยใส่ปากเป็ดลงไปทอด น้ำมันร้อนแล้วเราลดไฟลงเป็นไฟกลางนะคะแล้วค่อยๆเอาปากเป็ดลงทอด ปากเป็ดเราเหลืองสุกใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วนำมาพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันก่อนเลยค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปากเป็ดทอดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ